สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว ช่องพ่อใหญ่กานต์Channal นี่พามาเบิ่งข้าว อันนี้ข้าวเป็นโรคนี่ เป็นเพลี้ย เพลี้ยสนิม เพลี้ย เวลาเฮาเนี่ย สังเกตเบิ่ง ถ้าเฮาลงไปหวีใบข้าวนี่ เพลี้ยขาวๆน่ะ มันจะบินหยาบๆอยู่ ระมัดระวังในการใส่ปุ๋ย โดยเฉพาะปุ๋ยยูเรียนะครับเนาะ ไนโตรเจน ตัว N ไนโตรเจน ระมัดระวังในการใส่ปุ๋ยในเรื่องของนี่ละ พวกเพลี้ยนี่ละ ถ้าหากว่าให้หลายข้าวงาม พอข้าวงามแล้ว บางทีมันบ่ได้อยู่กับที่เด้ มันระบาดไปทั่วเด้เพลี้ยเนี่ย ถ้าข้าวมันอ่อนๆเนาะ เพลี้ยมันก็มักของยอดข้าวที่มันอ่อนๆน่ะ มันมักแท้ๆ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวัง นี่ๆๆ เห็นบ่ เนี่ย พอหวีแล้วเห็นบ่เนี่ย มันบิน เห็นบ่ มันบินหยาบๆอยู่ เพลี้ย เวลาแดดออกมันจะหลบอยู่ใต้ใบ เวลาฝนตกนี่มันจะหลบอยู่ใต้ใบ เพลี้ยตัวนี้ มีทางเดียวก็คือ เอายาฆ่าแมลง ยาฆ่าเพลี้ยเนี่ยมาพ่น ยาฆ่าแมลงเนี่ยมาพ่น ยาฆ่าเพลี้ยโดยเฉพาะของมัน เป็นซองนะ ที่นี่ก็เห็นบ่ ทางนี้ยุบเลยเนี่ย ทางนี้ยุบเลย ที่นี่ก็เห็นเกษตรกรบางท่านเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่มักสารเคมี เพิ่นก็เอาน้ำมันโซล่าเด้อ เอาน้ำมันโซล่าประมาณฝา M100 หนึ่ง มาผสมน้ำ 20 ลิตร แล้วก็เอาผงซักฟอกใส่นำ หรือว่าเอาซันไลต์ก็ได้มาผสมพ่นบัดนี้ แล้วที่จริงมาน้ำมันกับไอ้น้ำมันบ่ค่อยเข้ากันเด้ แต่ว่าเพิ่นว่าคนๆๆ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วให้มันมีกลิ่นน้ำมันโซล่าว่าซั่น มันบ่ได้ฆ่าเด้ มันไล่ เวลาเฮาพ่นไปแล้ว มันจะไล่พวกเพลี้ยพวกแมลงออก มันจะบ่อยู่น่ะนะ บ่อยู่นาเจ้าของแล้วบัดนี้ มันจะไปอยู่นาผู้อื่น <laughs> แต่ว่าจะให้ดีนี่ เอายาฆ่าแมลงเนาะมาพ่น พอพ่นแล้วมันก็ตายอยู่กับหม่องเลย ตอนนี้ซุมข้าวแข็งๆนี่ มันจะกินบ่ได้ ซุมข้าวแข็งๆมันจะกินบ่ได้ ซุมข้าวแข็งๆนี่จะกินบ่ได้ นี่แหละครับ ยูเรียเนี่ย สาเหตุการ 4600 ยูเรียนี่ โตหน้าหลายๆ ไนโตรเจน จะว่า 3000 หรือว่า 4600 เวลาเฮาใส่หลายเนี่ย เวลาหลาย บางทีเฮาหว่านหลายเกิน หรือว่าให้ปุ๋ยยูเรียหลายเกินปริมาณ เวลาข้าวงาม ข้าวงามมันบ่ คือบ่เขียวตั้งตรง มันจะเขียวโค้งงอ ดำปืดแบบนี้ เห็นบ่ แบบนี้ แบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นี่ ถ้าเป็นแบบนี้นี่ อันนี้นี่กะบ่กินดอก แบบนี้นี่ เพราะว่าใบข้าวมันบ่อ่อน ใบข้าวมันบ่อ่อน มันจะบดฤทธิ์แล้ว มันจะบดฤทธิ์ยูเรียแล้ว ข้าวมันจะเริ่มตั้งตรงแล้ว เพราะว่ามันอมเหลืองแล้วเนาะครับเนาะ ข้าวเขียวอมเหลืองนี่เป็นข้าวที่สมบูรณ์ที่สุด ข้าวเขียวอมเหลืองนี่ มันจะเป็นข้าวที่สมบูรณ์ที่สุด แต่ว่าเขียวดำแบบนี้นี่ ถ้าเขียวดำแบบ ถ้าเขียวดำมืดนี่ อันนั้นต้นข้าวจะอ่อนแอ ต้นข้าวมันจะอ่อนแอเนาะครับเนาะ มันเขียวมันงามอยู่ แต่ว่าต้นข้าวมันจะอ่อนแอ ระวังเพลี้ย ระวังเพลี้ย เพราะยังบ่ทันหมดฤทธิ์ปุ๋ย ถ้ามันหมดฤทธิ์ปุ๋ยซะก่อนนี่ ข้าวจะอมเหลืองแล้วบัดนี้ พออมเหลืองแล้ว เพลี้ยมันจะลงบ่ได้ เพลี้ยมันจะบ่กิน มันจะไปหากินข้าวอ่อนๆหั่นละ มันจะหากินข้าวอ่อนๆ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังเด้อในการใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะ 4600 ยูเรียนี่แหละ เน้นยูเรียเลย เพราะว่าโตหน้าเนาะครับนะ ใบใหญ่ ใบอ่อน ต้นข้าวมันอ่อนนี่ ยูเรีย เพราะว่ามันสร้างใบ ยูเรีย บางทีเกษตรกรบางทีก็หว่านเนี่ยเนาะ หว่านบ่ค่อย บางทีเอามือหว่าน มันก็บ่ค่อยเสมอเท่าใด มันหนักแน่ เวลาเฮาผือไปเนี่ย หว่านไปผือไป หว่านไปนำ ผือไปนำ บางทีมันก็ไปกองอยู่กับหม่องก็มี เวลาเฮาหว่าน เพราะฉะนั้นหว่านก็พยายามห้วยไป ทั้งที่จริงมาหว่านบางๆซะก่อน ถ้าหากมันบ่ทั่วก็ค่อยหว่านรอบสองอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ หว่านรอบสองอีกเทื่อหนึ่ง ใส่ใจเอา ดูแลแบบมืออาชีพ เกษตรกรชาวนาแบบมืออาชีพ อันนี้พ่อลุงเพิ่นหว่าน เพิ่นก็หว่านดีอยู่เด้นี่ ถือว่าเสมออยู่ เพราะว่าเบิ่งปลายข้าวก็ฮู้ แต่ว่าตอนนี้ข้าวนี่ เริ่มต้องการปุ๋ยรับรวงแล้วเนาะครับเนาะ ต้องการปุ๋ยรับรวงแล้ว แต่เห็นเพิ่นหว่านไปแล้ว บ่ได้ทันถามเพิ่นว่าเพิ่นหว่านปุ๋ยรับรวงแล้วบ่เนี่ย แต่เห็นเพิ่นหว่านไปแล้ว ประมาณปลายสิงหาต้นกันยาเนี่ย เห็นเพิ่นหว่านไปแล้ว ช่วงฝนบ่ตกนั่นล่ะ ช่วงฝนบ่ตกนั่นล่ะ ก็รอเบิ่งว่าเพิ่นจะมาหว่านอีกบ่ มาผิวอีกบ่ แต่ว่าถ้าพ่อใหญ่กานต์ของนา ถ้าเป็นนาพ่อใหญ่กานต์เนี่ย พ่อใหญ่กานต์บ่หว่านแล้วเนี่ย พอแล้ว จบแล้ว เพราะว่ามัน โอ้ ใบมันก็สมบูรณ์แล้วเนาะ ต้นก็สมบูรณ์แล้ว มันถือว่าแข็งแรงแน่ๆ ข้าวก็ความถี่ความห่างนี่พอดีเลยเนี่ย ได้ข้าวหลายนะนี่ ไฮ่หนึ่งแบบนี้นี่ ถือว่าได้ข้าวหลายเติบเลยแหละ แต่ของพ่อลุงเพิ่นได้ข้าวหลายซุปีพี่น้อง ได้ข้าวหลายซุปี ใส่ปุ๋ยปีหนึ่งก็สามสี่รอบพุ้นละเพิ่นใส่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่หลายเด้ เพิ่นมาผิว ผิว ผิวไป ให้อาหารให้มันสม่ำเสมอแหน่ ให้อาหารให้มันสม่ำเสมอ โดยข้าวเฮาก็จะบ่ลั่งเนาะครับเนาะ ถ้าข้าวลั่งแล้วมันกว่ามันจะฟื้นคืนโตอีกประมาณ 7-8 มื้อ 10 กว่ามื้อพุ้น บางคนนี่ใส่ปุ๋ยตั้งแต่ โอ้ย ใส่ปุ๋ยตั้งแต่พฤษภา หว่านตั้งแต่พฤษภาก็มาใส่ปุ๋ยช่วงเดือน กรกฎาบัดนี้ กรกฎาบัดนี้ พอกรกฎาสิงหานี่เริ่มใส่แล้วบัดนี้ ทีนี้ต้นเดือนสิงหาเริ่มใส่ละ เวลาข้าวต้องการปุ๋ยมา แม่นอยู่ ข้าวช่วงนั้นมันก็ต้องการปุ๋ยอยู่ พอมันเบิดฤทธิ์ปุ๋ย มันก็ลั่งลงบัดนี้ ใบเหลืองแห้งจนใบจะไหม้พุ้นละ ก็บ่ได้ไปให้ปุ๋ยให้มัน มันก็จะลั่งลงลั่งลงบัดนี้ เสร็จแล้วก็มาให้ปุ๋ยช่วงรับรวงข้าวอย่างเดียว อันนั้นล่ะข้าวจ่อยเด้อพี่น้อง ข้าวมันก็เขียวขึ้นมาอยู่ แต่ว่าลำต้นมันจะสู้แบบนี้บ่ได้ ของพ่อลุงนี่เพิ่นหว่านปุ๋ยอ้อยไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 เนี่ย ชาวนาแบบมืออาชีพต้องเฮ็ดแบบทางเวียดนามพี่น้อง ประเทศเวียดนาม พี่น้องเวียดนามเฮาก็เฮ็ดนาแบบมืออาชีพเด้ ดำนาเป็นหลัก แล้วในการให้ปุ๋ยเพิ่นก็ให้แบบสม่ำเสมอน่ะนะ ให้กินอาหารแบบสม่ำเสมอ เฮ็ดน้อยแต่ได้หลายเด้ เฮ็ดนาน่ะ ทางเวียดนามน่ะ เพิ่นเฮ็ดน้อย บ่ได้เฮ็ดหลายเด้ เฮ็ดน้อย แต่ได้ข้าวหลาย ประเทศไทยเฮ็ดหลาย แต่ว่าได้ข้าวบ่หลาย <laughs> ได้ข้าวบ่หลาย ของพ่อนา ของพ่อใหญ่กานต์ยังเฮ็ดหลายทุ่งเด้อ ได้ข้าวบ่หลายเด้ แต่ว่าก็เป็นที่พอใจอยู่ของพ่อใหญ่กานต์ เฮ็ดนาแบบมืออาชีพเนาะครับเนาะ ก็ศึกษาไปนำ แต่ว่าตอนนี้ก็ผิวไปเรื่อยๆ หั่นล่ะ ปุ๋ยคือกันนั่นล่ะ นี่ ต้องเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ได้นี่ ข้าวนี่บ่ต้องห่วง มันออกหมากออกรวงแล้ว โอ้ มันก็คุ้ม เห็นรวงข้าวแล้วมันคุ้มค่าเหนื่อยน่ะแน่ รวงข้าวยามเหลืองมาหยัง โอ้ย มันเหลืองเต็มทุ่ง ข้าวมีแต่เม็ดบัดนี้ มีแต่หมาก มีแต่งวงบัดนี้ รถแล่นไปรอบหนึ่ง โอ้ ได้ 10 กว่ากระสอบพุ้น รอบหนึ่ง รอบหนึ่งนั่น ได้ 10 กว่ากระสอบพุ้น ถ้าทุ่งใหญ่เนี่ย โอ้ย มีแต่กระสอบข้าวล่ะ มีแต่กระสอบข้าวขนออกขนออกพี่นี่ โอ้ย ภูมิใจเด้พี่น้องแบบนั้นน่ะเนาะ หายเหนื่อย หายเหนื่อย แบบนั้นยังว่าต้นทุนทั้งได้กำไรทั้งได้ต้นทุนคืน ก็เอานำไปคิดเนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นเนื้อหาสาระ เอาข้อมูลในส่วนของการใส่ปุ๋ยยูเรียมาฝาก ถ้าใส่หลายก็เป็นโทษ ถ้าใส่น้อยก็ต้องมาใส่เติม <laughs> ใส่น้อยบ่ค่อยเห็นผลเนาะครับเนาะ แล้วใส่หลายเกินก็เกินปริมาณก็เป็นโทษ เวลาเพลี้ย เวลาอันนี้ลง เพลี้ยแน่ หนอนกระโดดแน่นั่นล่ะ ไอ้หนอนแน่ เพลี้ยกระโดดแน่นั่นล่ะ มันลงแล้ว มันเฮ็ดให้แทนที่จะได้ข้าวงามๆ กลับกลายเป็นว่าเสียหายบัดนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ